สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ AeBong นะคะ มาแล้วนะคะตามสัญญานะคะสำหรับคลิป My Favourite ค่ะประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเดือนสิงหาที่ผ่านมานะคะเอใช้อะไรแล้วก็ชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะต้องบอกว่ามีทั้งของที่ได้มานะคะ2คือของที่เสียตังค์ซื้อเองและ3คือของที่คนอื่นซื้อให้นะคะ เอามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่หมวด skincare ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึง product ในการที่บำรุงผิวนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมของเอนะคะ เรามากันที่ในเรื่องของ cleansing ดีกว่านะคะ ของเดือนนี้นะคะเอไม่ขอพูดถึงโฟมล้างหน้าละกัน แต่เอขอพูดถึงก่อนที่เราใช้โฟมล้างหน้าเราก็ต้องใช้พวก cleansing water นะคะ ในการเช็ดเครื่องสำอางนะคะ นี่เลยค่ะ คือ สิ่งที่เอชอบและใช้จริงๆ เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกก่อนว่าคือเอรู้จักตัวเนี้ยตั้งนานแล้วแหละตัวการนิเย่นะคะ Micellar นะคะ Cleansing Water นะคะ สูตรสีชมพูนะคะสำหรับผิวธรรมดานะคะ ซึ่งเขาก็มี
รู้สึกเป็นสีฟ้านะก็คือว่าไปช่วยในเรื่องของคนที่เป็นผิวมันนะคะ คือเราเนี่ยจะเห็นจากบล็อกเกอร์เมืองนอกเนี่ยคือฮามากสำหรับตัวนี้นะคะว่าสามารถเช็ดดีทำความสะอาดดีแบบแค่แปะก็ออกแล้วนะคะโดยที่เราไม่ต้องถูนะ
เอก็มีโอกาสได้ลองนะคะ ก็ลองใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริงสำหรับพวก เอเป็นคนชอบทาลิปจิ้มจุ่มเนื้อ matte มากใช่ไหมบางทีเนี่ยต้องถูบ่อยๆ บางครั้งเนี่ยทำให้แบบปากเราเนี่ยอาจจะช้ำได้นะคะเพราะลิปพวกนั้นเนี่ยค่อนข้างทน แต่พอใช้ตัวการนิเย่ Micellar นะคะ ตัวนี้เนี่ยแค่แปะไว้นะคะ ก็สามารถหลุดออกโดยที่เราแทบจะไม่ต้องถูเลยแค่แปะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็เช็ดออกนะคะ ก็ออกเลยค่ะ ปลื้มค่ะรักมากนะคะ มีขายในไทยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปดูตามที่เขาขายได้ทั่วไปนะคะ ซื้อไม่ยากนะคะ เดี๋ยวนี้การเย่นะจ๊ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็มาที่กันพูดถึง skincare กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ skincare นะคะจริงๆเอก็ไม่ได้ใช้แตกต่างจากเดือนที่แล้วสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็มีตัวที่โอเคค่ะ กลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีตัวที่ ลองใช้จริงจังในช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมานะคะ เรามาที่ตัวแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ นี่ตัวแรกนะคะก็คือลังโคมนะคะ Energy de Via ตัวนี้จะเป็นน้ำตบลังโคมนะคะ ก็คือ
เป็นเหมือนแบบว่าน้ำตบก็คือเป็นเหมือนโลชั่นที่เป็นลักษณะของเหลวนะนะคะ ก็วิธีใช้แล้วก็เหยาะใส่ฝ่ามือนะแล้วก็ตบไปทั่วใบหน้าใช่ไหมจริงๆ
เอรู้สึกว่าใช้แล้วผิวจะรู้สึกชุ่มชื่นขึ้น เพราะผิวเอค่อนข้างจะเป็นคนที่ขาดน้ำกินน้ำน้อยเนาะ แล้วก็ทั้งที่รู้ว่ากินน้ำน้อยแต่ก็ยังกินน้อยอยู่ก็คือมันไม่ชอบเนาะ ก็เลยต้องช่วยในการแบบว่า จากข้างนอกแทนในการใช้ product ประมาณนี้นะคะ ก็คือให้ความชุ่มชื่นแล้วเอรู้สึกว่า
ผิวเอรู้สึกชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็แบบผิวดูเนียนขึ้นนะคะที่จริงไม่แน่ใจว่าเป็นเนื่องจากตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่าตั้งแต่ใช้มาโอเคผิวเราหน้าสดก็ work มากก็ดีขึ้นโอเคเราก็ยังต้องใช้ต่อไปแล้วก็ ใช้กับตัวอื่นเรื่อยๆนะคะซึ่งตัวเซรั่มของเขาก็ยังคงดียังคงเลิศเหมือนเดิม
ก็ยังใช้อยู่นะจ๊ะสำหรับตัว Energy d e v i a นะคะของลังโคมกระโดดมาถึงอีกแบรนด์นะคะนี้ถือว่าเป็น skincare high-end ตัวหนึ่งที่ใครใช้ก็ไม่เคยผิดหวังนะคะสำหรับตัว ANR นะคะก็ปกติเขาจะเป็นตัวเซรั่มที่เป็นขวดสี่เหลี่ยมใช่ไหมตัวนั้นคือเขาฮิตเขาดังอยู่แล้วแหละช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะซึ่งเอก็ใกล้จะ30อีกไม่กี่ปีนี้แล้วเราก็ต้องบำรุงกันนิดนึงนะคะตัวนี้เนี่ย
คือเป็นตัวที่เป็นลักษณะของแคปซูลนะคะต้องใช้ก่อนที่จะลงตัวเซรั่มตัวนั้นเป็นแคปซูลแบบนี้มาเป็นขวดอย่างนี้นะคะอยากจะบอกว่ามันเลอค่ามากคือเนื่องจากเอไปงานอีเวนต์ของเขานะคะแล้วก็มีโอกาสได้กลับมาลอง
มันจะเป็นแคปซูลเล็กๆอย่างเงี้ย ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าแคปซูลเล็กๆนะคะเป็นเหมือนคล้ายๆวิตามินอ e อะค่ะแล้วเราก็บิดจุกนะคะแล้วก็ บีบใส่ฝ่ามือแล้วก็ทาทั่วใบหน้าและลำคอนะคะคือ
ผิวของคนเราเนี่ยคือมันเสื่อมสภาพใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นจากมลพิษอากาศสภาพผิวเดิมอยู่แล้วนานาจิตตังนะคะที่ทำให้ผิวเราดูเสื่อมนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องที่ของการลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะคะรวมถึงผิวที่ไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมให้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งนะคะให้ผิวเราดูเด้งเต่งตึงอีกครั้งนะคะ
ลักษณะของเขาคือจะมีสภาพเป็น oil นะคะคือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเป็น oil โบกหน้าจะยังไงนะคะวิธีใช้ของ A เนี่ยคือ A จะใช้เป็นตัวแรกก่อนนอนก็คือว่าเราล้างหน้าทำความสะอาดอะไรเสร็จปุ๊บ เราก็ก่อนที่จะลงพวกเซรั่มหรือโลชั่นต่างๆนะคะเราก็ปิดตัวนี้นะคะแล้วก็ประโคมให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะโดยเฉพาะ A นะคะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้งมากดังนั้นเนี่ยพอใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยคือแน่นอนว่ามันเป็น oil เนาะ
มันก็จะเป็นเหมือนแบบมันๆอยู่บนหน้าแต่คือเราก็ลงตัว skincare ตัวอื่นทับไปนะคะแล้วเราก็นอนตื่นเช้าขึ้นมานะคะผิวหน้าเราไม่ได้รู้สึกว่ามันขึ้นแต่ผิวเรากลับรู้สึกอิ่มขึ้นเต่งขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงเนี่ยใช้มาสักระยะหนึ่งตั้งแต่ได้มานะคะก็รู้สึกว่าพวกร่องแก้มต่างๆแล้วก็ริ้วรอยใต้ตาเนี่ยรู้สึกตื้นแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้เลยแล้วผิวดูแข็งแรงขึ้นโอเคขึ้นทารองพื้นหรือว่าแค่ทาแป้งเฉยๆผิวก็ดีขึ้นนะเอชอบมากค่ะ
แต่เสียดายคือเขาบอกว่าควรใช้กับตัว ANR ตัวที่เป็นเซรั่มใช่ไหมแต่ว่า A ไม่มีตัวนั้นนะคะกะว่าจะไปลองเนี่ยไปหาซื้อมาแล้วก็มาลองใช้คู่กันเขาบอกว่ามันจะมีผลที่แบบว่าเห็นชัดมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะ บุคคลที่วัย30อย่าง A ใกล้จะ30สิอย่าง A เนี่ยจะทำให้ผิวเนี่ยอ่อนเยาว์ลงด้วยนะคะ อะไรที่ทำให้หน้าเด็กเราต้องใช้ไว้ก่อนนะจ๊ะโอเคค่ะเรามาถึงที่ skincare ตัวต่อไปก่อนนะคะนี่ เห็นไหมเห็นกันไหม อเวด้าตัวนี้นะคะขออ่านไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะเรียกว่าทูลาซาร่านะคะ Radiant Oleation Oil นะคะ ตัวนี้นะคะ รวมถึงเขาจะมาพร้อมแปรงเหมือนคล้ายๆคาบุกินะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าคลื่นเป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ ก็คือวิธีการใช้นะคะ อันนี้คือ
เป็น skincare ที่แปลกเอ๊ะแต่ว่าเราจะเรียกว่าเป็น skincare หรือว่าจะเป็นอะไรดีอะบอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะวิธีการใช้นะคะคือเราต้องใช้ก่อนล้างหน้าตอนเช้าพอเราตื่นขึ้นมานะคะก็จะต้องใช้แปรงที่พู่กันเนี่ยใช่ไหม ปัดบนหน้าคือก็จะปัดวนไว้แล้วก็อย่างนี้นะคะเพื่อปัดสิ่งสกปรกหรือสารตกค้างที่อยู่บนหน้าที่เราอาจจะล้างไม่ออกระหว่างกลางคืนที่เรานอนไปตื่นขึ้นมานะคะเราปัดเสร็จปุ๊บแล้วก็เราตามด้วยตัวที่เป็น oil นะคะตัว Radiant Oleation Oil ตัวนี้นะคะก็ลงทิ้งไว้นะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 3-4 นาทีแล้วเราก็ค่อยล้างออกนะคะ ซึ่งเขาจะบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิว แล้วก็เหมือนปรับสมดุลของผิวเรานะคะ ให้รู้สึกเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวดูกระจ่างใสนะ ส่วนตัวเองเนี่ยคำว่ากระจ่างใสกับเอหรือว่าคำว่าขาวของเอเนี่ยบางทีวัดกันไม่ได้ เพราะว่าผิวเอเป็นคนผิวค่อนข้างคล้ำนะคะ ผิวแทน บางทีขาวเนี่ยมันไม่ได้ขาวแบบ
ขาวไปเลยขาวอมชมพูใช่ไหมแต่ว่านี่คือเป็นการแบบผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นริ้วรอยพวกรอยดำรอยอะไรจากผิวนะผิวแทนจะเห็นชัดใช่ไหมอันนี้มันจะแบบว่าค่อยๆจางลงรวมถึงผิวหน้าดูเรียบเนียนขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าแปรงตัวนี้นะคะมันจะแบบไม่ใช่แปรงนุ่มๆขนาดนั้นนะมันจะมีความแบบ จะแข็งก็ไม่แข็งจะนุ่มก็ไม่นุ่มปานกลางอ่ะมันจะคอยแบบผ่อนคลายไปยังผิวเหมือนอารมณ์เราขัดผิวตอนเช้าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราล้างหน้าเราก็ใช้ skincare ตัวอื่นทับนะคะ
โอเค ปลื้มมันจะแบบรู้สึกแปลกดีในการใช้นะ ซึ่งเอจะใช้แบบทุกๆ2วัน ไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ แล้วก็เห็นว่าเป็น oil อย่างนี้นะคะ มันไม่ได้ทิ้งความมันไว้บนใบหน้าเลย เพราะว่าเราก็ล้างออกเนาะ ก็ผิวดูสะอาดขึ้นแล้วผิวก็เรียบเนียนขึ้นนะคะ ชอบมาก ผิวดูชุ่มชื้นรู้สึกชอบไปหมดเลย ช่วงนี้ skincare บ้ามาก ต่อไปนะคะสำหรับจัดว่าเป็น skincare ซึ่งได้มานานมากแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเอไปอีเวนต์ของเขา แต่ว่า ยังไม่มีโอกาสแบบลองแบบ จริงจังลองทุกวันอะไรอย่างเงี้ยตลอดแบบว่านึกขึ้นได้ก็หยิบมาใช้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาก็แบบ อยากลองใช้ทุกวันเลยนะคะ ของตัว The Ginza ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะว่า The Ginza คืออะไรนะคะ The Ginza เนี่ยเขาจะเป็น
แบรนด์ญี่ปุ่นนะคะซึ่งเป็นแบรนด์แบบ top high-end เลยก็ว่าได้นะจ๊ะของในเครือชิเซโดนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขามาแบบเหมือน PR ในประเทศไทยนะคะแต่ว่าไม่ได้เปิดตัวแต่ว่าก็มีเคาน์เตอร์ในไทยนะก็แค่ PR แบบโอเคมันมี product นี่นั่นนั่นนะอะไรเงี้ยโอเคเองก็ไปอีเวนต์นะคะแล้วก็ได้ลองกลับมาลองใช้นะคะเขาก็ให้มาด้วยตัว Hybrid Day Protection นี่คือเป็นเหมือน
skincare ที่มีส่วนผสมของกันแดด ซึ่ง SPF เนี่ย 30 PA บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้ พี่เอชอบสีเป็นกันแดดที่คล้ายๆแบบเนื้อสีแบบน้ำตาลหน่อย แล้วก็สีไม่ใช่น้ำตาลสีครีมหน่อย แล้วก็มันจะบางเบานะคะ เดี๋ยวลงให้ดูที่แขนนะคะ มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเนื้อมูสนะคะ เห็นกันไหม แล้วเราก็ เนี่ยมันเหมือนมันมีสีนะจริงๆไม่มีสีพอลงไปแล้วก็ กลืนไปกับผิวแล้วก็ผิวจะรู้สึกแบบว่า เหมือนเราทาพวกมูสเอไม่แน่ใจเพราะว่ามันจากญี่ปุ่นว่ามีส่วนผสมของซิลิโคนหรือว่าอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าผิวจะลื่นๆแล้วก็ผิวจะเรียบเนียนมากเอจะชอบใช้มากนะคะในวันที่แบบเบาๆหรือแบบ
จริงๆเอใช้เป็น skincare ตัวหนึ่งแหละแล้วก็ตามด้วยกันแดดทับนะคะถ้าพูดถึงผลลัพธ์ที่ได้ว่ามันกันแดดมากไหมคือ SPF 30 บางทีบ้านเรามันไม่พอเลยเนาะแต่ว่ามันได้ feel ที่แบบว่าผิวดูเหมือนเป็น base makeup ได้เลยอะเพราะว่าผิวมันจะเรียบเนียนแล้วก็เหมือนความเป็นมูสของมันแล้วมันก็จะเหมือนแบบเคลือบลงบนผิวของเอชั้นหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้พูดถึงกันแดดใช่ไหมคะเราก็มาถึง favorite กันแดดสำหรับเดือนนี้นะคะก็จริงๆเอมีกันแดดเยอะมากเอก็ใช้วนไปก็เดือนนี้เป็นของคิวนี้ค่ะ Positive นะคะไม่รู้เห็นไหมเพราะว่าไฟแสงไฟเยอะมากนะคะหลอดจะเป็นสีออก ชมพูหน่อยนะคะตัวนี้มีค่า SPF 50บวก PA บวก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 นะคะ
เขาก็จะเป็นลักษณะของกันแดดเนื้อครีม สีขาวนะคะแต่ว่าเป็นครีมแบบ เหลวๆอะ นี่ไงเราก็ทาทับที่ตัวเมื่อกี้เราใช้ไป เอชอบตรงที่เนื้อเขาเบามากเป็นกันแดด50ก็จริงแต่ว่าเนื้อเบามากๆที่สำคัญคือแบบว่าไม่ทำให้รองพื้น drop ไม่เปลี่ยนสีแป้ง
อยู่ทนนะส่วนตัวกันน้ำหรือเปล่าเอไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะเพราะว่าไม่เคยลงแบบว่ายน้ำกับกันแดดตัวนี้นะคะแต่ว่าโอเค จัดว่าเป็นรองพื้นที่เบาสำหรับวันที่แต่งหน้าหนักมากๆอะไรเงี้ยเอก็ใช้ตัวนี้เป็น base makeup เลยนะคะบางวัน โอเคเดือนนี้ love love โอเคค่ะเราก็มาถึงกันที่โหมดที่หลายๆคนรอคอยนะคะนั่นก็คือทำไมหน้ามาฉันเป็นอย่างนี้นะสำหรับคนที่รอคอยนะคะก็คือโหมด makeup นะคะเครื่องสำอางประจำเดือนนี้แทนว่ามันคืออะไรนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวผิวแทนนะคะคงอยากรู้แบบเอ้ยดำๆแบบเอนะคะใช้อะไรบ้างนะคะช่วงเดือนสิงหาคมแล้วก็ชอบนะคะจริงๆก็มันมีหลายตัวที่ออกมานานมากแล้วแล้วก็เพิ่งเอากลับมาใช้หรือว่าบางตัวที่ใช้แล้วก็หายไปแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าอ๋อฉันมีด้วยเหรอก็เลยเอามาลองใช้นะคะโอเคค่ะมาที่ลองดูนะคะเดือนนี้นะคะก็ยังให้เขาอยู่ค่ะ สำหรับ Kat Von D นะคะยังคง in love กับเขาอยู่นะคะแต่ว่าเอไปซื้อสีใหม่มานะคะเพราะว่าสีเก่าที่เคยรีวิวไว้นี่คือแบบ
มันน่าเหลืองมากคือเป็นก็ว่าแต่เหลืองแล้วนะเจอนั้นเป็นเหลืองมากเหลืองแบบเหลืองส้มๆอย่างกับคนเป็นดีซ่านอะต้องผสมอะ ก็เลยแบบว่าเป็นได้สีใหม่นะคะเอก็ตอนอันเก่าเป็นสี medium 62คือจะออกแบบเข้มๆแบบ เข้มอะหน้าส้มอะคือแบบ
คือถ้าแบบอยู่เมืองนอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทาส้มขนาดนั้นทาดำขนาดนั้นโอเคแบบฝรั่งเหลียวปะแต่ว่าอยู่เมืองไทยนะคะก็ยากนิดนึงมันจะแบบอีนี่ทำไมแบบว่าดำขนาดนี้อะไรใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าโอเคแล้วขอปรับมาเป็นสีผิวเราแล้วกันนะคะเอก็กลับมาใช้สีผิวเองนะคะก็คือสีเบอร์53ค่ะก็จะผิวพอดีเป๊ะเป๊ะเลยคือเป๊ะมากใช่ ดีคือไม่รู้จะบอกอะไรว่าดีก็ยังชอบอยู่ก็ยัง love อยู่นะคะแต่ว่า
เพิ่งได้รองพื้นใหม่มาเดี๋ยวลองก่อนว่าชอบหรือเปล่าเขาจะแบรนด์อะไรนั้นเดี๋ยวค่อยอุบไว้อาจจะมีรีวิวไปดูกันให้ดูกันเนาะโอเค
มาต่อค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะก็ไม่ค่อยที่อยากจะบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้พวกแป้งหรืออะไรเป็นพิเศษมากนะก็จะแบบไปชอบอะไรที่เป็นแบบสีๆแบบ นิดนึงนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะแล้วโอเคตามที่เพื่อนๆรู้กันว่าเองก็เป็นหนึ่งใน Nixter นะคะแล้วก็มีโอกาสได้ไปปาร์ตี้ของเขานะคะเป็นตัว เปิดตัว Collection School Dropout นะคะของ nyx Thailand นะจ๊ะ ก็จะได้เป็น gift set มานะคะตามสไตล์ nyx นะคะให้ของขวัญกันมาต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะคะทีนี้ในนั้นอะ มันมีสิ่งหนึ่งที่เอฮือฮามากสำหรับนี่ นะเห็นไหม ตัวนี้นะคะเป็น blush palette ค่ะขออ่านแล้วกันเป็น Sweet Cheeks นะคะ เป็น blush palette ของ nyx มีด้วยกันทั้งหมด กี่สีอะ8สี เป็นไง8สีเลยนะคะคุณซึ่งมันจะแบบคุ้มมากใครที่แบบว่า
ชอบแต่งหน้าแล้วก็แบบว่าอยากบางทีฉันก็อยากแก้มส้มแก้มน้ำตาลแก้มสีแดงแก้มสีออกก่ำๆหรือสีชมพูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แบบการที่ต้องซื้อหลาย palette บางครั้งนะคะมันก็เสียดายตังค์เนาะมันก็เปลืองแล้วบางทีก็แบบถ้าเราแบบเหมือนเองอย่างเงี้ยชอบเที่ยวชอบไปนู่นไปนี่อะไรใช่ไหมคะหรือบางทีเราไปเมืองนอกหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราอยากแบบไปทริป5วันแต่ฉันอยากแบบว่าแต่งหน้าแบบว่า5 ลุคอะแต่จะให้แบก blush on ไปหลายๆทั้ง5สีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็กลัวแตกกลัวนู่นกลัวนี่เพราะแบบบางทีก็ราคาก็แพงเนาะอะไรเงี้ย
เราก็เสียดายใช่ไหมก็หา palette ที่รวมกันปกติ blush palette เนี่ยก็จะเห็นแบบ4สีมากสุดหรือแบบ5อะไรใช่ปะแต่เนี้ยปาไป8เลยค่ะคุณ ไม่ธรรมดานะคะ
นี่แต่สีอ่อนแบบว่าสีแบบ nude nude neutral neutral หน่อยแล้วก็สีออกแบบว่าส้มโกโก้นะคะอันนี้ใช้แทนแบบว่าเป็นแบบ shading highlight ได้เลยนะเอว่าสีสวยมากเลยแล้วก็เป็นแบบสีตุ่มๆน้ำตาลสีส้มอะไรเงี้ยส้มชมพูชมพูมากแล้วก็มีสีแบบนี้นะคะก็เป็นสีแบบว่ากำกับแดงๆนะ
ก็จะมีเนื้อทั้งที่เป็นเนื้อแบบว่าเนื้อซาตินนะคะมี shimmer เล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นประกายวาวมากอะไรเงี้ยประกายไม่ใช่ประกาย วาวมากแล้วก็มีเป็นแบบว่าสี matte นะคะก็เอ้ยดีงามนะ ชอบคือไม่รู้จะบอกว่ายังไงชอบแล้วก็ใช้บ่อยใช้บ่อยจริงๆอันเนี้ยคิดอะไรไม่ออกเหมือน palette เดียวจบอะคิดอะไรไม่ออกโอ้ค่อยปัดแก้มมาสุดท้ายเปิดมามีสีก็ปัดนะคะเรามาต่อที่ item สีอยู่นะคะซึ่ง มาในถึงของ eye shadow กันแล้วนะคะสำหรับ eye shadow ผิวสีเข้มของเรานะคะแล้วก็คือเคยเป็นใช่ไหมเวลาอยู่หน้าโต๊ะเครื่องสำอางอะไรที่เราลองบางทีเราก็รีบๆตอนเช้าไงเราก็ขี้เกียจเราก็ตั้งไว้ที่เดิมพอวันรุ่งก็ขี้เกียจอีกขี้เกียจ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 อยู่นั่นแหละแล้วก็ หยิบอันเดิมอ่ะ คือหยิบอันเดิมอ่ะโดยที่ไม่รู้ตัวว่าแบบที่ฉันใช้ eye shadow palette เดิมอยู่เกือบเดือนเลยเหรอ จริง ไง สองอันนี้นะคะ คือวางคู่กันคือเกิดมาจากว่า
ตอนแรกเนี่ยไปรื้อเขาเรียกอะไรเปิดลิ้นชักก็แบบอ้าวเฮ้ยคือมี palette ด้วย2ตัว ซึ่งตัวเนี้ย In Bloom ตัวเนี้ย ไม่ได้แกะจากกล่องเลยอะเป็นคนซื้อเองด้วยนะตัวเนี้ยซื้อมาแล้วแบบไม่ได้แกะจากกล่องก็เลยแบบโอเควะอะไรเงี้ยเลยเดี๋ยวใช้นะเดือนนี้ตั้งใจแล้วว่าแบบเดี๋ยวลองอะไรเงี้ยดูซิเป็นยังไงก็สวยเนาะอะไรเงี้ยก็ลองไปลองมาใช้เกือบทุกวันเลยจ้า
ก็เลยแบบว่ากลายเป็น favorite ไปเลยเพราะว่าแบบเฮ้ยโทนสี แน่นมากนะคะถ้าเกิดแบบฉันเบื่อแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะอยากลอง smoky eye หรือว่าโทนน้ำตาลโทนแบบว่า natural neutral แบบว่าแบรนด์อื่นดูบ้างนะคะสำหรับ palette นะคะ
สำหรับมาตัวแรกก่อนเลยค่ะ palette ตัวแรกตัวนี้จำไม่ผิดคือได้เป็นของขวัญนะคะมันเกิดปีที่แล้วเนาะแล้วก็ นี่เขาก็จะเป็นแบบว่าโทน neutral ในลักษณะอมม่วงไปทางโทนม่วงน้ำตาลม่วงแต่ก็มีน้ำตาลปกติก็จะเป็นแบบสีม่วงๆแล้วก็มีสีดำนะคะนี้แล้วก็
เก๋ไก๋ตรงที่เป็นเนื้อ matte หมดเลยใช่ถ้าใครที่แบบว่าเป็นสาย matte สายแบบ matte แพงๆอ่ะเข้าใจใช่ปะบอกไม่ถูกนี่แหละ ดีงามแล้วก็เป็นสีม่วงที่แบบไม่เสี่ยวอ่ะเป็นสีม่วงที่แบบดูแพงดูดีแล้วก็เข้ากับ palette เขาเลยสีม่วงนะคะแล้วก็มันสืบเนื่องมาจากว่าพอเรามีนี้ ตัวที่สองออกมาใช่ไหมคะ palette In Bloom ตัวนี้นะคะเอก็ไปจัดค่ะไปซื้อมาแต่ว่า
ไม่มีโอกาสได้ลองสักทีคือซื้อมาเป็นปีแล้วอะจะเป็นปีแล้วมั้งเพิ่งมาได้แกะลองก็เดือนสิงหาปีนี้เองนะคะแปลกมากว่าทำไมนางยังอยู่รอดมาได้จนถึงตอนนี้ที่ไม่ผ่านมือ AeBong เลยและแล้วนางก็โดน AeBong เปิดซิงค่ะ AeBong ก็จัดการเลยค่ะแล้วก็เปิด
มาแล้วเฮ้ย สวยอะ แต่คือแบบโอเคถ้าเกิดใครที่เบื่อสาย matte เมื่อกี้ใช่ไหม matte หมดเลยทุกสีทั้ง12สีแต่นี่คือเขาจะเป็นแบบว่า มีความเป็น shimmer สีทองแล้วก็สีลักษณะเป็น copper นะคะ นี้ก็สำหรับ palette นี้มันจะออกน้ำตาลมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าข้างล่างเขาจะเป็นแบบมีความเป็นน้ำตาลอมชมพูน้ำตาลแดงด้วยลักษณะหนึ่งนะก็ถ้าเกิดบอกว่าพี่คะหนูจะซื้อ2 palette ก็กระไรอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดน้องนะคะเป็นคนที่แบบว่า มีสไตล์การแต่งหน้าที่แบบว่าธรรมชาติแต่ว่าก็อยากได้อะไรที่แบบจบใน palette เดียวก็แนะนำเป็นสีนี้ นะคะหน้าตาแบบนี้ค่ะ palette In Bloom ตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้ก็ไปลองดูกันนะคะก็มีขายแล้วนะคะที่ Sephora นะจ๊ะตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันได้นะคะแล้วแต่คนชอบนะ ว่าคนสีอะไรเราก็ยังมาอยู่กันที่ของเรื่องของตากันดีกว่านะคะก็เรื่องของตาเมื่อกี้เป็นอายแชโดว์นะคะเรามาพูดถึงตัว อายไลเนอร์กันบ้างนะคะตัวนี้นะคะแบรนด์ส่งมาให้นะคะซึ่งเอก็เพิ่งได้เมื่อช่วงปลายเดือนนะคะแต่ว่าชอบมากคือใช้ทุกวันใช้ทุกลุคใช้ทุกวันจริงๆวันอื่นยังมีการเปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมเราเจอกันช้าเกินไปอะค่ะของดีอัพค่ะตัวนี้ นี่ซึ่งเขามีด้วยกัน3สีสีดำนะถ้าจำไม่สีดำและสีนี้คือ brown black แล้วก็เป็นสี brown นะคะสีน้ำตาล
ซึ่งเอเนี่ยชอบสี brown black มากเพราะว่าไม่ได้ดำไปแล้วก็ไม่ได้สีน้ำตาลชัดเจนคือเป็นสีกลางๆที่แบบอุ้ยเหมือนคนนี้แบบว่าขอบตาแบบว่าขนตาแน่นเนอะขอบตาแบบเป็นสีดำเปล่าคือตัวนี้เลยแล้วก็
สำคัญคือติดมากค่ะลืมบอกชื่อรุ่นนะคะตัวนี้คือ D Up Silky Liquid Eyeliner นะคะก็มีขายที่ญี่ปุ่นแต่ว่าตอนนี้มีขายในไทยแล้วนะคะตามพวกร้าน drugstore ที่เป็นของญี่ปุ่นนะคะก็สามารถไปหาซื้อมาได้นะคะชอบจริงๆดีแล้วก็เป็นลักษณะของพู่กันแล้วก็เส้นเล็กมากเดี๋ยวขีดให้ดู
เนี่ย น้ำตาลบอกไม่ถูก
สวยสวยชอบชอบชอบโอเคแล้วเราก็มาต่อกันที่คิ้วนะคะพูดถึงถ้าเกิดตัวโครงคิ้วเนี่ยเดือนนี้ก็ไม่ได้อะไรเป็นพิเศษแต่ว่าถ้าพูดถึงมาสคาร่าคิ้วกลับมาใช้เขาแล้วค่ะซึ่งจริงๆเขาดังอยู่แล้วนะไม่ต้องพูดถึงก็คือเคสนะคะ Eyebrow Color นะจ๊ะ สีที่เอใช้เนี่ยก็เป็นสี BR1 ก็คือสีน้ำตาลแหละก็
จะเป็นหัวแบบนี้สีน้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลกลางๆนะคะก็เข้ากับสีผมตอนนี้ก็สีผิวตอนนี้เลยกำลังเป๊ะชอบ
มาที่ตาต่อก็มาสคาร่าค่ะสำหรับมาสคาร่าเดือนนี้นะคะก็ กลับมาตายรังแล้วค่ะหลังจากที่ไปหลั่นล้าแบรนด์อื่นมาพักใหญ่มากๆก็กลับมาพบน้องสุดที่ love คนเดิมนะคะที่ใช้มาเป็นปีแล้วก็ยังชอบอยู่นะคะแล้วก็ซื้อมาใช้ต่อนะคะนั่นก็คือ Maybelline The Falsies ค่ะ ก็น้องอ้วนสีม่วงตัวนี้แหละทนไม่ต้องพูดถึงทนกันน้ำอยู่ยันพรุ่งนี้มะรืนนี้โอ้ไกลอ่ะอยู่ได้ยาวเลย work work work
คือมันสามารถกันน้ำแล้วก็คือมันไม่ได้แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่มันจะแบบว่า จะให้ปัดเรียงเส้นก็ได้จะปัด volume ก็ได้แล้วก็เด้งดีอยู่ทนอยู่นานด้วยแล้วก็เอชอบปัดขนตาล่างกับตัวนี้มากเพราะว่า มันไม่แพนด้าเลยจริงๆแนะนำ
ก็หาซื้อดูนะจ๊ะ กลับมาต่อที่ในส่วนของ เขาเรียกอะไรเป็นตัวพวกเพิ่ม shading ให้กับใบหน้าเพิ่มมิติให้กับใบหน้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ ชอบ มาระยะหนึ่งแล้วแหละแล้วก็ได้ลองใช้จริงๆเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะก็ ชอบมากสำหรับ nyx นะคะ Scarf and Highlight ซึ่งเขาก็จะมีลักษณะเป็นสองหัวด้านหนึ่งจะเป็นสีเข้มด้านหนึ่งจะเป็นด้านหนึ่งจะเป็นสีเข้มด้านหนึ่งก็จะเป็นสีอ่อนใช่ไหมคะ
ลักษณะหัวเขาก็จะเหมือนลิปสติกเลยอะหัวลิปสติกเวลาใช้เราก็แต้มแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะคะอย่าแต้มทั้งตัวมันเลยเพราะว่าเป็นเนื้อครีมที่หนามากและที่เออัศจรรย์กับเขามากเลยก็เพราะว่าทนมาก ทนจริงๆนะจริงๆคือแบบ
เหมือนแบบบางทีเราอยากทำจมูกมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าบางทีเราก็อยากให้แบบ พุ่งเข้าไปอีกให้แบบเห็น curve ชัดๆอะไรเงี้ยเอก็ลงตรงช่วงสันนะคะด้วยตัวที่เป็นสีเข้มแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยแล้วก็ตรงกลางก็เป็นสีอ่อนใช่ไหมคืออยากจะบอกว่าไม่คิดว่า
อยู่ทนทั้งวันอยู่นานจริงๆนะไม่ว่าตอนแรกคิดว่าเป็นเพราะแป้งหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เอใช้แป้งหลายตัวมากในการลงทับเขานะพบว่า ดั้งฉันยังอยู่สันฉันยังอยู่ชัดมากตั้งแต่เช้าเย็นๆอะแล้วด้วย ราคาที่แบบ ถูกมากเองไม่มั่นใจนะคะว่าราคาเท่าไหร่
เฮ้ยชอบแล้วที่สำคัญคือมีโทนสีเข้มมากๆด้วยสำหรับสาวผิวเข้มมากก็ใช้ได้นะคะสำหรับผิว A นะคะ A ใช้ สี 03 ค่ะสีคาราเมลวานิลานะคะ นี่ โอเคค่ะแล้วก็มาพบกับไฮไลท์นะคะไม่รู้จะเรียกว่าเป็นไฮไลท์หรือว่า multi highlight หรือว่าอะไรดีนะคะสำหรับตัว Ghost Lumidot ตัวนี้นะคะก็คือมันจะเป็นอันเล็กๆแล้วข้างในก็จะเป็นแบบ หลอดแบบอย่างเงี้ย ก็จะเป็น
shimmer ที่มาลักษณะของเป็นไฮไลท์เนื้อแบบเหลวแล้วเราสามารถผสมกับพวกรองพื้นหรือแบบ BB หรือว่าลงเป็นไฮไลท์เพียวๆได้เลย ที่ดีงามคือด้วยความที่เขาเป็นแบบ drugstore ที่แบบว่า คุณภาพใกล้เคียงกับแบรนด์ high-end มากมีความเป็น professional makeup มาก แล้วมันจะได้งานผิวที่ดูฉ่ำแต่ว่าดูวาวและแพงในราคาที่ ไม่แพงเลย
ตัวนี้นะคะเรียกว่า Illuminating Highlighter นะคะ ก็จะลงช่วงที่เราต้องการให้แบบพุ่งออกมา firm แล้วก็ขนาดแค่นี้เล็กมากอะ แต่ว่าใช้ได้เยอะมากเพราะว่าเราใช้แค่นิดเดียวจริงๆนะคะแค่แบบหยดสองหยดนะคะแต้มหน้าพุ่งสวยรับรองแน่นอนก็ลองไปหามาดูกันนะคะยี่ห้อนี้ โอเคค่ะเราก็กลับมาถึงไอเทมเกือบสุดท้ายแล้วนะคะก็มาถึงลิปสติกค่ะที่หลายคนอยากรู้ว่าเดือนนี้นะคะเอใช้ลิปสติกอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะก็กลับมาชอบน้องคนเดิมรักน้องคนเดิมแบรนด์เดิมนะคะที่ยังคง in love กับเขาเหมือนเดิมก็คือ เจ บรามครามนะคะถ้ารู้ดีนะใครติดตามเอจะรู้ว่าเอซื้อทุกสีที่เขาออกมากันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สำหรับเดือนนี้นะคะที่ใช้บ่อยมากก็คือสีบัฟฟี่ค่ะสีบัฟฟี่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะดูจากเนี้ยมันจะคงจะเป็นนูดใช่ไหมจริงๆแล้วคือจะออกโทนน้ำตาลนะคะแบบนี้เมื่อกี้ลองสวอชแล้ว ใช่ก็คือใช้แล้วเนี่ย ปากก็จะดูน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ดูแบบว่าแหวนๆหน่อยนะคะ ปากก็จะอมน้ำตาลเลยทีเดียวแต่ว่าสำหรับเดือนนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบลูกหวานหน่อยก็แอบมาลองใช้ของเขานะคะตัว Velvet เหมือนกันค่ะแต่เป็น Velvet Matte นะคะของ nyxs สีที่ใช้เดือนนี้ที่ชอบๆเลยนะ ก็จะเป็นสีชมพู
คือบางทีเราก็อยากมีอารมณ์หวานเขาบ้างนะคะก็ชอบที่เป็นเพราะว่าเนื้อเขาจะเป็นลักษณะของเนื้อ matte นะจ๊ะสีนี้ที่ชอบเนี่ยเพราะว่ามันจะแบบว่าไม่ได้ชมพูมากขนาดนั้นมันจะเป็นแบบชมพูตุ่นๆนะก็คือแบบอยากได้ลุคหวานๆหน่อยแต่ก็ไม่อยากฉีกลุคของเอมากเอก็ใช้สีนี้ก็คือ
ชื่อ Soft Farm นะคะสีนี้ชื่อสีว่า Soft Farm นะคะ สวยสวยมากน่ารักดี สำหรับนี้แล้วก็แถมราคาถูกด้วยนะคะของแบรนด์ nyxs ค่ะ เรามาถึงไอเทมสุดท้ายเลยค่ะสำหรับ My Favourite เดือนนี้นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับผมค่ะ นั่นก็คือของ Batiste ค่ะ ตัว dry shampoo เขานั่นเองนะคะ ที่เอชอบเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ จริงๆเอก็เคยใช้ของเขามานานแล้ว แต่ว่าที่ชอบเพราะว่าเป็นไซส์ Travel นะคะนี่
ไซส์ขนาดกำลังดีพกพาได้นะคะเพราะปกติแล้วเนี่ยเอจะเป็นคนสระผมค่อนข้างน้อย <laughs> เพราะว่าคือพยายามเลี่ยงให้ผมเจอเคมีน้อยที่สุดนะคะคือนอกจากทรีทเมนต์แล้วเราก็จะไม่ค่อยสระผม <laughs> เพื่อไม่ให้ผิวเนี่ยเจอแชมพูพวกแชมพูครีมนวดนะคะจริงๆแล้วคือมันไม่คือสารเคมีนะผมมันจะยิ่งแห้งไปด้วย
ก็เลยเลี่ยงหน่อยอาทิตย์สัก2ครั้งหรือ3ครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยช่วงนี้อากาศบางทีก็ร้อนมากใช่ไหมก็ ต้องมีการแบบหัวมัน แล้วประเด็นคือหัวมันระหว่างวันมันไม่โอเค ตอนเช้ามันไม่มัน ระหว่างวันมันดันมัน ก็นี่แหละทีเราก็วิธีใช้เราก็เขย่า ทั่วไปแล้วก็ ยกโคนผมแล้วก็ ฉีดนะคะ ผมก็จะแบบแห้งเหมือนอารมณ์แบบแป้งอะทาบนหัว love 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 ซื้อได้ตามบูธวสันต์นะคะสำหรับไซส์นี้ที่เอไปเจอมา โอเคค่ะ นี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะที่เป็น My Favorite A ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ติดตามเอนะคะ ได้ทางหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG นะคะ แล้วมาดูกันดีกว่านะคะว่าสำหรับเดือนหน้านะคะ My Favorite ของเอเนี่ยอะไรที่เอใช้แล้วชอบ แล้วก็แบบว่าถูกใจเอจริงๆเนี่ยเอจะกลับนำมาทำคลิปนี้อีกนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกัน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย